ร้อย ครูวันกำลังแปลงร่าง วันนี้เราจะไปไหนต่อ เช้านี้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จที่โรงแรมนะครับ เราก็จะไปนั่งรถไฟความเร็วสูง เพื่อไปเที่ยวเมืองโบราณเลยนะเฟิ่งหวง พวกเรียกยากเนาะ ก็จะมีรถมารับด้วย รถมารับเอาขนกระเป๋าเราไปนอนอีกที่อีกเมืองหนึ่ง เดี๋ยวดูเช้านี้ตอนเช้าอากาศตอนเช้าครับ ที่โรงแรมเมืองชางชา โอ้โหอากาศเย็นสบายครับ วิวสวย ตอนนี้ก็น่า10 กว่าองศาครับ
ผมมาโดนมาแล้วจิ๋วใจโก
วันนี้วันที่สอง
จากซงพานมา
เรากำลังนั่งรถทัวร์
เฉินตู
นำเที่ยว
2 ชั่วโมงนิด
เราจะไป
ตั๋วยืน
อะไรนะครูปันไปขึ้นรถไฟ
ๆไม่มีที่นั่ง
ใช่
นะคะวันนี้นะ
จริงๆมีที่นั่งแล้วเราสละให้คนแก่
ไม่เย็นมาก
เขาไม่มีที่นั่งเราก็เลยสละ
อากาศดีมาก
โบราณวันนี้ทั้งวันนี่ครับ
นานมาก2 ชั่วโมงกว่า
เราจะย้ายจากโรงแรมนี้ไปนอนอีกโรงแรมหนึ่งช่วงเย็นนะครับ
ยืนก็แล้วนั่งก็แล้ว
อากาศดีมาก
ยืดขาก็แล้ว ตำรวจมาถามตำรวจมาดู
โรงแรม
เขาเช็ค
โอเคนะ
โรงแรมดีมากเลย
เขาเช็คชื่อมันก็มีเขาบอกของเรามีที่นั่งนะ แต่ทำไม
ขณะนี้มาแล้วนะครับ มาถึงสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะรถไฟความเร็วสูง
กระเป๋าไม่ต้องค่ะ
น้องลี่ครับ ไกด์ของเราเลย ไกด์กันไกด์ท้องถิ่น เดี๋ยวครูวัน โอเค น้องลี่ไกด์ของเราครับ
นี่
พูดไทยชัดมาก แล้วก็พูดเร็วมากด้วย <laughs> โอเคครับ นี่กรุ๊ปเรากรุ๊ปเรา
อากาศดีมากเลย
สถานีรถไฟความเร็วสูง
นี่เราจะไปนี่แหละ
เสื้อหดครับพี่ใจแอนครับ
ให้พี่ไปด้วยแล้วพี่เป็นส่วนหนึ่งละ
เอาแล้วไม่มีเอามาตามมาตามมา นี่คือรถไฟความเร็วสูง
ฤดูหนาว1 ชั่วโมง300กว่ากิโลเมตร1 ชั่วโมง
โอ้
1 ชั่วโมง300กว่า
ใช่300กว่า
300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
400กว่าเลยคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ให้ขับเร็วมาก ตอนนี้มีปรับด้วย บางที่ให้แค่250เอง
300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วตรงนี้ถ้าตรงที่เส้นทางตรงๆใช่ไหมเขาก็จะให้300กว่า
นี่คือสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับ ของเราให้น้องไกด์จัดการให้เรียบร้อย เรามีตั๋วมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปเข้าคิวนะครับ
投检票，自站台上车
ที่ไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะครับ มาแล้วต้องไปทุกที่ เขาบอกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่เราขึ้นคันนี้ที่จอดอยู่นี่ ใช่ เราจองไว้คือตู้ที่ 4 นะครับ เราจองตู้ไว้นะครับ นู่นอีกคันหนึ่งกำลังเข้ามา
โอ้ เลย พอดีเลย อันนี้ของเราคันนี้ของเรา
ใช่ของเราตู้ 4 นะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือใช่ไหมคะมีแปดตู้บางทีใช่ไหมมีสองคันติดกันด้วยนะ
อยู่ในเส้นขาวอยู่ในเส้นขาว อยู่ในเส้นขาว
ฮะเส้นขาว
ตู้นี้ค่ะตู้นี้
ขึ้นแล้วนะ
โอเคโอเคพี่ที่เข้าไปได้เลย 05 06 07ค่ะ05 06 07มาแล้ว ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่คือรถไฟความเร็วสูง
นั่งสบาย 506 07 506 07 นี่
ตรงนี้นะครับ
มาแล้วค่ะ
กรุ๊ปเรา
นั่งยังไงคะ
บอสออนครับบอสออน
โอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
นี่เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เดี๋ยวให้ตอนนี้ถ่ายให้ก็ได้ ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย จะได้ไม่ต้องยื่นมือถ่ายให้หน่อย
ถ่าย
ถ่ายให้หน่อย
ตรงๆเลยนะคะ
ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองอยู่นะครับ
ตอนเนี้ยอันนี้ยังวิ่งช้าอยู่ใช่ไหมเนี่ย
นานอ่ะก็จะช้า แต่ว่าถ้าตรงที่วิ่งไกลอ่ะ300กว่ากิโลเมตรเลยนะ1 ชั่วโมงแต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีจดหลายหลายหลายที่อะไรเงี้ยก็จะช้า 90 กว่าหรือว่า100กว่า ก็จะมากขึ้นเรื่อยแล้วก็ปรับลง
ไปกี่ชั่วโมงครับไปฮาร์บิน
ไปฮาร์บินจากที่นี่ไม่มีด้วย ต้องต่อ
感谢您乘坐本次列车。
เสียงคือพี่ ใช่ใช่ใช่ เยอะๆคือขยะหน่อยนะคะ พี่ ฝากขยะหน่อยเยอะๆฝากขยะหน่อยนะ
บ้านก็บอกว่าหนีเห่า
了解更多铁路出行资讯，
ความเร็วความเร็วเร่งขึ้นแล้วโอ้เร็วมาก เร็วจริง เร็วแต่เงียบ
感谢您乘坐本次列车，祝您旅途愉快。
各位旅客，为乘坐火车，推动社会信用体系建设意见的规定，对存在禁烟区域吸烟或无号标乘车聚会引导等行为的，
เราจะไปเมือง
将依法采取限制
เมืองโบราณนะครับ แล้วก็โรงแรมที่นู่นกินข้าวที่โรงแรมทั้งสองมื้อนะครับ
记录个人信用信息系统。
แล้วก็เดินเที่ยวทั้งคืนวันนี้แสงสีเสียงเต็มที่
三大三防专项行动，对发现
เจียงซีเซียงเจียง
严厉打击，发现疫情严处疫情，绝不姑息。